รีวิวแพ็คคู่นะครับผมสำหรับเจ้าน้องเซเว่นนะครับแล้วก็ Blazer ที่เราเก็บมาได้ครบ สี่ ชิ้นแล้ว เดี๋ยวในวิดีโอนี้ก็จะเอาบิวมาให้ดูกัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ไอ ดี เลยทีเดียวนะครับสำหรับสายซ่อมนะ แล้วก็เราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแบบเอ้ยเก็บแต้มนะครับอย่างรวดเร็วเพื่อที่ที่เราจะได้ Blazer มาใช้ในทีมเรากันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับ ก็นี่ฮะเก็บมาครบแล้ว เดี๋ยวจะเอามาใช้งานจริงกันให้ดูเฮ้ยแบบเอ้ยตัวนี้ดีมากเลย แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ไอ ดี เพราะว่าอันเนี้ยเป็นคู่ที่ทุกคนสามารถที่จะที่จะถือครองได้ในสายซ่อมนะ แล้วก็เป็นนักบิน rank S กับหุ่นสายซ่อม rank S ที่ทรงพลังมากเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับ ร้าน Elastic Shop นะครับเป็นร้านที่รับเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับผมก็ได้ใส่ตัว Facebook Fanpage ของร้านไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับ แล้วก็ฝากร้าน Elastic Shop ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับคู่นี้นะฮะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะมีน้องเซเว่นนะตัวเนี้ยน้องน้องเซเว่นก็จะได้รับการแจกฟรีนะครับผมจากการล็อกอินต่อเนื่องในเกมอันนี้เป็นนักบินฟรีอยู่แล้ว และดีมากๆด้วย เพราะว่าเจ้าตัวนักบินตัวนี้นะครับเป็นตัวสายซ่อมที่ ที่แบบว่าสามารถที่จะเรียกน้องหมาออกมาช่วยได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวล่อเป้าชั้นเลิศด้วย และนอกจากนี้นะเจ้าตัว Blazer Rank S เนี่ยก็จะเป็น เราจะมีเวลาอยู่อีก สิบสี่ สิบอ่าสิบกว่าวันนะครับในการเก็บเจ้าตัวเนี้ยให้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นสายที่ไม่รีบนะครับก็สามารถที่จะเก็บเจ้าตัวนี้ได้ ซึ่งเคยเล่าให้ฟังกันแล้วว่าตัวนี้เป็นสายเป็นหุ่นสาย repair อันดับต้นๆในเกมนะตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งพอได้ตัวนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไป ไขว่คว้าหาหุ่นที่เป็นสายซ่อมอีกเลยในระยะเวลาหนึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรีบเก็บกันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เจ้าตัวหุ่นกันก่อนก็แล้วกันนะตัวกิจกรรมนะครับเนี่ยก็ตัวตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับ Harvest Season นะครับ อ่า Season Special Ops นะก็ตัวกิจกรรมนี้นะครับเราจะต้องทำการเก็บเหรียญนะครับผมเพื่อที่จะมาซื้ออ่าเจ้าตัวหุ่น Blazer ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะใช้เหรียญทั้งหมดอยู่ สองพัน เหรียญอ่าซึ่งในการที่เราจะหาเหรียญได้เนี่ยเราก็ต้องลงตัว Clearance Ops นะครับตัว Clearance Ops เนี่ยจะมีข้อดีด้วย เพราะว่าเรานอกจากที่เราจะได้อาวุธต่างๆ แล้วเนี่ยเราจะเราเราสามารถที่จะเอาอาวุธเนี่ยมาขายได้ด้วยนะครับ เพื่อจะเห็นได้ว่ามิคามาดอลลาร์ของผมเนี่ยมัน ขึ้นไปแสนกว่านะครับขึ้นไปเพราะว่าอันนี้แหละไปลงไอ้ไอ้เจ้าตัว clearance off นี่แหละในการขายอาวุธนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะเข้าสู่บิวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ เอาทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการการลง clearance off กันละกันนะครับว่าผมไปใช้ไอ้เจ้าตัว clearance off เนี่ยแบบไหนนะครับในการเก็บแต้มอย่างรวดเร็วนะก็อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายไวๆนะครับว่าเช่นเดิมนะก็คือเนี่ยเวลาที่แบบว่าเราทำการเคลียร์บอสในแต่ละรอบนะครับของของ clearance off นะครับตัวตัวบอสแต่ละตัวนะครับก็ถ้าเราผ่านมาเขาก็จะให้เจ้าตัวเหรียญเนี่ยมานะครับเนี่ยเจ้าเหรียญ Harvest Emblem เนี่ยนะครับในการที่เราจะเอาไปซื้อเจ้าตัวชิ้นส่วนของ Blazer นั่นแหละนะครับก็ยิ่งเราจบ Clearance Off ใน turn ที่น้อยมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถที่จะเอ่อเอา ฟาร์มเหรียญนี้ได้มากเท่านั้นแต่เราก็ต้องชั่งน้ำหนักกับเจ้าตัว ตัว Energy ที่เราเสียไปด้วยนะครับเนี่ยนะฮะยิ่งเราจบ turn น้อยใช่ไหมเวลาที่เรากด sweep ตรงนี้นะครับในแต่ละวันน่ะมันก็จะใช้พลังงานน้อยลงไปด้วยอย่างเช่นอันนี้เห็นว่าของผมมาจบได้เร็วสุดณตอนนี้แปด turn นะครับของ Clearance Off หกนะฮะก็ผ่านสามตัวนะครับใช้ Energy อยู่ ยี่สิบเก้าอ่าซึ่งจริงๆก็ยังเชียร์ให้เพื่อนๆแบบเอ้ยผ่านชั้นที่ลึกที่สุดเนี่ย ด้วย Energy ที่น้อยที่สุดนะครับให้ได้ด้วยด้วย turn ที่น้อยที่สุดเนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่เราสามารถทำได้นั่นก็คืออย่างเช่นอันนี้นะครับตัวที่เป็นด่านที่เราสามารถจบได้ไวๆด้วยนะอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะครับถ้าเรามาดูอันนี้นะเนี่ยผมสามารถจบเจ้าตัว สามสามหน่อนี้นะ <laughs> สามหน่อนี้ได้ใน turn เดียวนะครับได้ได้ได้ใน turn เดียวนะครับ อ่าก็อันนี้ก็คือมันจะเป็นสะพาน hard นะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแอบเอาเข้าไปให้เพื่อนๆดูกันก็ได้นะเนี่ยก็เนี่ยตัวสะพาน hard อันเนี้ยก็คือเราต้องจบในหนึ่ง turn ให้ได้นะครับเนี่ยปุ๊บอันเนี้ยถ้าเกิดว่าจริงๆอันนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นมาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยจะผ่านได้ไม่ยากละนะครับ นี่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังยังยังผ่านไม่ไม่ถึงก็ก็เก็บค่อยๆทยอยเก็บแต้มไปนะครับไม่ต้องรีบนะ เนี่ยนะฮะ Maxim ใช่ไหม Elite Merc ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะทำการผ่านตรงนี้นะครับด้วยระยะเวลา turn เดียวนะครับให้ได้นะ เนี่ยก็แบบว่าก็เดินเป็นเดินกันไปคนละตัวสองตัวอะไรแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยฮะก็แบบว่าอึ๊บมาถึงโรซ่ายิงตึ้งอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเอาสาย sniper ก็ได้ถ้าเกิดว่าผลตรงไหนอ่ะมันยิงไม่โดนส่วนที่เราต้องการเราก็กด reset อ่าตรงนี้ใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียแต้มก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโรซ่าจะถึงไหมนะ ปึ๊กอ่า แต่อันนี้ก็คือแบบว่าเราก็กระจายกองทัพไปยิงทีละตัวสองตัวได้นะครับ อ่าอันนี้ยิงตัวเลยนะ นี่นะครับก็ถ้าเราจบได้หนึ่ง turn ได้อ่ามันก็จะแบบใช้ energy แค่แปดใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบเอ้ยสามารถผ่านสามตัวได้เลยในปวดเดียวนะครับในในรวดเดียวเลยนะฮะ เนี่ยก็อันนี้เราก็จบละนะครับอ่าทางฝั่งนี้นะเอานี่มาถล่มบ้างนะเอาไอ้เจ้าตัว ที่เรามีนั่นแหละอ่าใส่เข้ามานะครับ นี่ฮะ อึดอึดนะ เอา shotgun ยิงเลย ปึ้ง ก็อาจจะเห็นฟรีด้าผมเปลี่ยนไปใช้แบบสองมือใช้อาวุธต่างกันนะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยน build ได้อ่าเราเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยน build ของของฟรีด้าได้นะฮะ อืม เดี๋ยวนะอ๋อเหลือนู่นนี่ <coughs> อ่าเหลือตัวนู้นด้านอันหนึ่งนะฮะอืดนี่เราก็แบบว่า ค่อยๆกระโจนเข้าไปนะฮะ ต่อยถล่มปั้งนี่แล้วก็วิ่งเข้าไปหาบอสเลยนะ เนี่ยฮะแล้วเราก็แบบว่าเราก็หาจังหวะใช่ไหมอ่าให้แบบว่ามัน แบบให้มันต่อยโดนตัวหรืออะไรเงี้ยจะได้จบในรวดเดียวนะครับนี่อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ฮะก็จบละนี่อันนี้ก็จะเป็นการจบแบบ turn เดียวแล้วเราก็สามารถรีอ่าอันนี้ได้แบบใช้ energy แปดนะวันหนึ่งก็พอเรากดใช่ไหมคือเราได้รอบหนึ่งอ่ะเราได้มาหกสิบใช่ไหมครับพอเราได้มาหกสิบเสร็จใช่ไหมโอ้ยเสีย energy <laughs> ไม่เป็นไร อ่าแต่อันเนี้ยก็ก็คืออันนี้เสียเห็นเห็นไหมว่าเสียไปแปดเองนะครับอ่าก็คือในการลงแต่แต่ละรอบของเราตรงเนี้ยอ่าเราก็จะได้อ่าเหรียญมาหกสิบแล้วใช่ไหมถ้าเรากดทั้งอ่าเรากดอ่า sweep โดยไม่ใช้ตั๋วนะนะครับก็จะแบบได้มาทีละแบบหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะเนี่ยก็ เราทำให้มันจบ turn น้อยๆให้ได้นะแล้วก็เนี่ยเราก็แบบเอาอาวุธที่เราเราจะใช้ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราได้เอาอาวุธมาเสร็จแล้วอย่างเงี้ยอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็สามารถเอามารีไซเคิลได้นะนะครับ นี่ฮะก็เราก็มาที่เวิร์กช็อปตรงนี้นะครับ นี่นะเวิร์กช็อปนะครับแล้วเราก็มาขายอาวุธตรงนี้ได้นะเนี่ยเราสามารถรีไซเคิลอาวุธได้นะครับเนี่ยมันก็จะแบบว่าเอ้ยขายได้แพงๆนะได้เลยแบบเอ้ยแบบเราแบบถ้าเกิดสมมติว่าแบบเราไม่อยากมานั่งกดทีละอันอย่างเงี้ยเราก็กดตามเลเวลอันนี้ก็ได้นะนี่นะครับเราก็บอกว่าโอเคทุกเกรดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็สามารถกด mass selection แล้วก็ขายได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบวิธีการหาแต้มในกิจกรรมเร็วๆนะเอาละเดี๋ยวเข้าสู่บิวกันนะทุกคนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าสู่บิวกันนะครับอ่าทีนี้พอเราได้ตัวนี้มาคู่นี้แล้วนะโอ้ happy มากเลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าตัวบิวของหุ่นกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเราจะไปที่นักนักบินด้วยนะครับนี่ฮะหุ่นพ่อเราได้มาครบทุกชิ้นเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้มานะคือ coordination unit นะครับคือเพื่อนๆเนี่ยต่อให้แลกเจ้าตัวหุ่น Blazer มาได้แค่ชิ้นแรกชิ้นเดียวนะก็เอาชิ้นแรกเนี่ยใส่ให้นักบินสาย repair เราได้เลยเพราะว่าเราจะได้เจ้าตัว coordination U U U unit level หนึ่งนะครับก็ผมก็เชียร์ให้แลกส่วนตัวมาก่อนเลยนะครับแล้วก็เอาตัวมาแปะโป๊ะอันเนี้ยก็คือจะทำให้เราสามารถที่ทำให้สาย repair เราเนี่ยเวลาซ่อมหนึ่งเป้าเนี่ยนะครับจะได้ damage up สอง คือเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เลยนะครับอ่าแล้วทีนี้ก็คือในเลเวลต่างๆเนี่ยเราก็สองวันแรกเนี่ยของผมเนี่ยจะได้มาแค่สอง สองชิ้นก่อนนะก็หนึ่ง สองใช่ไหมอันที่สองก็หยิบขามาใส่นะวันที่สามกับสี่นี่คือแบบว่ากระโดดโป้งเข้าไปได้ได้แขนได้แขนสองข้างมาใส่กันเข้ามาเลยนะครับก็เนี่ยได้ damage up สาม สามารถที่จะเอา damage up สามเนี่ยใส่ให้ได้สามตัวนะครับซึ่งอันนี้มันจะมีเรื่องของความ อาร์ เอ็น จี ในการ heal หมู่อยู่ด้วยนะคือแบบว่าสามเป้าเนี้ยบางทีเรา heal หมู่เกินสามตัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องลุ้นว่าจะเข้าไปหาใครบ้างด้วยอยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าแบบไอ้ heal ได้แบบเป็น buff ที่มีคุณภาพ heal ได้เต็มๆเลยนะครับเนี่ยมี damage up สามนะอ่าแล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็ที่น่าสนใจของตัวนี้นะก็จะเป็นแบบเจ้าพวกแบบตัว mod ที่เพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยแบบมันก็จะมีพวก mod ที่เสริมเข้ามา crit rate อะไรเงี้ยนะกันกันพวก crit ต่างๆนะครับก็จะปรากฏตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เนี่ยแล้วก็แบบ เนี่ยฮะคือจะได้ได้ได้ training mod มาด้วยอะไรเงี้ยนะเพิ่ม การซ่อมเล็กน้อยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็เนี่ยอัปเกรดให้ได้เท่าที่แบบเอ้ยดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะนะครับนะก็ อันนี้ผมใส่ตัวเต็มก่อนกันแล้วกันนะ <laughs> อ่านะครับอ่าตัวนี้ก็ทีนี้อันนี้คือเจ้าตัวนี้เห็นไหมมีการอ่าฮิวหมู่พร้อม buff ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปใช้ใช้งานจริงใน arena ให้ดูส่วน build ของน้องเซเว่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู build ของน้องเซเว่นกันนะครับตัว pilot นะตรงนี้นะเนี่ยน้องน้องเซเว่นเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถอัพเลเวลได้ดีอันนี้คือยังไม่ได้ปลด Ascension เลยนะครับน้องจะมีโปชี่นะครับผมหรือเจ้าหมาน้อยมานะครับโปชี่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบอ่าช่วยอ่าเป็นตัวช่วยซ่อมเป็น unit เสริมให้และสิ่งที่สำคัญโปชี่เนี่ยทำดีกว่านั้นได้นั่นคือมันเป็นตัวที่ เอ่อล่อเป้าได้ดีมาก <laughs> ล่อล่อเป้าได้ดีมากมันเจ้าโปจี้เนี่ยช่วยในการที่แบบว่าทำให้ผมผ่านภารกิจได้ยากหลายๆอันด้วยการพลีชีพของน้องเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอา skill พื้นฐานเนี่ยของเจ้าตัวเซเว่นมาใช้ก่อนเลยเพราะว่าเป็นตัวที่แบบจับต้องได้นะแล้วก็มี skill พื้นฐานที่แบบเอ้ยเราใช้งานได้เลยนะครับนี่เซเว่นก็อย่าลืมอ่าอัพตัว Bionic Computer กันนะครับก็ในวิดีโอที่แล้วมีการอธิบายละเอียดเกี่ยวกับการบิวตัวให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาใส่ไว้ท้ายวิดีโอแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่าเนี่ยครับผมก็พออัปเกรดเสร็จแล้วนะก็จะมีแบบฮิวโมนะอ่าฮิวโมอันนี้สอง time อ่าก็สองไทยนะครับผมเป็นรูปเพชรนะโหเขาใช้คำอธิบายได้ค่อนข้างดีนะได diamond area นะครับ <laughs> เนี่ยมีรูปด้วยนะมีรูปประกอบให้ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็เนี่ยแบบไอ้ปวดชี่ full auto อะไรเงี้ยก็จะมีจะจะมีตัว passive skill ที่แบบว่าช่วยสนับสนุนการรักษาของเจ้าตัวอ่าปวดชี่ด้วยนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบเป็น skill แบบปวดชี่ station นะอ่าปวดชี่กลายเป็นโหมด drag นะแล้วก็อ่ากลายเป็นแบบเป็นที่สำหรับ heal ให้ทุกคนได้นะครับ <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังสับตัวตัวตัวนี้นิดหนึ่งนะก็ปวดชี่ repair amount อย่างเงี้ยความสามารถในการซ่อมของปวดชี่มันก็อ่ามันก็จะแบบน้อยกว่าอะไรแบบนี้หน่อยหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับเนี่ยดีมากตัวที่เป็น Neural Drive อ่าของน้องเซเว่นนะครับก็หลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้นะอ่าหนึ่งคืออันนี้คือเป็น Assault นะครับ Assault Hit นะฮะเห็นไหมแล้วก็ Option ลองนะครับ Manipulator อันนี้คือเพิ่มตัวที่เป็นแบบไอ้การซ่อมนะครับ แรกๆเนี่ยอันนี้คือเราแบบไอ้เราทำแค่ ซี พี point สี่ อันก็พอละพอเราได้ ซี พี point สี่ อันเนี่ยนะครับอ่าอันนี้จะเป็น Sector Detail นะอ่าเราได้แบบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ชิปไปนะครับใช้ ซี พี สอง ได้ Link Attack นะครับ Part Maintenance นะครับผมอ่าได้ Repair นะถ้าเราทำ ซี พี สี่ ได้เนี่ยนะครับก็จะได้เจ้าตัวลบอ่าลบ debuff หนึ่งอันนะครับ เนี่ยซึ่งแบบอันเนี้ย ก็เราดูจำนวนแต้ม ซี พี ได้จากตัวเลขที่ชิปนะ ดี เอ็กซ์ สอง อ่ะอันนี้ Alpha สอง Alpha สอง ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ตัว option ไหนที่เป็นสีฟ้าเราหยิบมาดูได้ว่าเอ้ยแปลว่า option สีฟ้าตรงเนี้ย จะเป็นตัวที่บอกว่าอ่ามันได้เอฟเฟกที่สอดคล้องกับตัวน้องได้ด้วยนะครับ อ่าก็อันนี้เป็น Assault นะอ่าอันนี้แบบอ่าจริงๆ อันนี้ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะเป็น medium นะครับ ถ้าจะให้ดี ไอ้ไม่ไม่สิเข้ากันได้เพราะว่าเป็น medium dodge อ่าเป็นหุ่น medium นะสำหรับ Blazer นะครับเนี่ยก็เพิ่ม defense ของ medium ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมี option อันไหนที่ดีกว่าก็ใส่ไปนะ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบเหลืองน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็เอาอันที่แบบว่าเราได้ได้พอใช้กันละกันนะครับ Beta เหมือนกันนะ Beta จะเป็นเรื่องการซ่อมนะครับเนี่ย Beta หนึ่ง สอง สามใช่ไหม เนี่ยก็แบบว่าอ่าเน้นการซ่อมอ่าอันนี้ไม่มี option นะ อันนี้แบบอ่า option ไม่ใช่ปืนไรเฟิลนะครับ range คือไรเฟิลนะครับ อ่าก็หรือเรามีอันที่ดีกว่าอย่างเช่นอันนี้นะครับอ่า medium dodge อันนี้ใช่ไหมอันนี้เพิ่ม mechanic ด้วยอ่าดีเลยนะครับ ดูที่ลูกไขควงนะ อันนี้แบบใช้กันได้ดีนะครับ อันนี้ medium นะครับอ่า medium dodge เอส พี อ่าดีแล้วนะอันนี้นะครับถือว่าใช้งานได้นะ อันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอันไหนที่แบบว่าเราเห็นเป็นตัว M อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นหุ่นที่น้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ option นะ อันนี้บอก melee weapon แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ melee ให้น้องนะ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เอาตัวที่เป็นชิปที่เหมาะสมกันมาใส่ แล้วก็ ซี พี สี่ มีอะไรบ้างสำหรับ Beta นะ Beta ก็มีเนี่ยครับ เพิ่ม damage ของ Link Attack ช่วยยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเพิ่มเพิ่มการเพิ่มการฟื้น เอ พี หนึ่ง ด้วยอะไรเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเราสามารถปลดล็อกได้ไกลขึ้นมันก็จะ ได้จุดที่เป็น เอ พี cap บวกหนึ่งด้วยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเลยเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันนะครับ ในการต่อสู้ใน arena เลยนะอ่าสำหรับ weapon นะผมผมลืมไปเลยนะครับ ก็สิ่งที่ผมใช้นะ สิ่งสำคัญอันนี้ก็คืออย่างแรกคือตัว Backpack นะครับ Backpack เนี่ยก็คือเอาไป repair แรง H เลย คือเจ้าตัวกระเป๋านะในช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีหุ่นที่แบบเราไม่ได้ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าสีฟ้าพวกนี้เราเอาไปย่อยได้เลยนะครับอืมเราแล้วก็ผมได้เจ้าตัวกระเป๋ามาจาก Border Conflict ด้วยอ่าก็ความขัดแย้งชายชายแดนเนาะก็คือเจ้าตัวเนี้ยเอ่อเราเอามาเราสามารถที่จะเอากระเป๋านะครับผมมา craft ที่เวิร์กช็อปตรงนี้ได้นะครับ ก็กระเป๋าซ่อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ backpack crafting นะฮะก็เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเรามีของ repair อยู่เราก็ต้องแบบมีกระเป๋าม่วงสองใบนะครับผมแล้วก็เนี่ยเอามาประกอบกันเป็น manipulator หรือว่ากระเป๋าซ่อมนั่นเองนะเพราะว่ากระเป๋าซ่อมก็เป็นอุปกรณ์สำคัญของสายซ่อมเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัว arena นะเนี่ยก็คือบิวผมใช้อาวุธตัวอาวุธที่ผมใช้ของน้องอ ของเจ้าตัวน้องเซเว่นกับ Blazer นะครับก็ใช้เป็นปืนกลธรรมดานี่แหละก็แบบใช้เหลือจากโลซ่านะครับก็ใส่เป็น machine gun ไปแล้วก็โล่อีกมือหนึ่งนะครับ อ่าก็แล้วก็มีการอัปเกรดนะเนี่ยน้องเซเว่นก็จะปรากฏตัวมาตรงนี้เพื่อนๆดูกันนะครับโอ้ยมาถึงผมนี่ตีป้อมปืนกันมันเลยนะ อ่านี่นะครับข้อดีอย่างหนึ่งของเซเว่นนะอ่าเริ่มมาจะมีน้องโปชี่ด้วย ซึ่งเราสามารถแบ่ง การ heal นะครับออกมาเป็น สอง ฝั่งได้ สมมุติว่าถ้าเราจะตีกระจายอย่างเงี้ยไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยเราแบ่งทางซ้ายไปเซเว่นทางขวาไปโปชี่อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เอาละมา อ่านี่นะฮะเราก็จะใช้ท่าฮิวหมู่นะมันจะอยู่ใน ห้า ช่องของตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าใครได้รับอานิสงส์จากการฮิวนี้บ้างพอฮิวเสร็จแล้วเนี่ยอ่าเพราะว่าเนี่ยนะครับตัวชิ้นส่วนนะครับผมของอ่าเจ้าตัว Blazer เนี่ยถ้าเราได้ครบทุกชิ้นมันจะให้ buff Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Damage สามนะครับสามตัวนะซึ่งเป็นการสุ่มนะครับเพราะฉะนั้นการฮิวหมู่ตรงนี้สำคัญนะครับใช้ปุ๊บเสร็จเนี่ยเห็นไหมฮะจะขึ้นมาได้แค่ได้แค่สามตัวเท่านั้นแล้วเราก็ต้องลุ้นด้วยนะอ้าวอันนี้ไปลงที่น้องเซเว่นเองด้วยนะฮะก็เนี่ยอันนี้มันจะเป็นอันหนึ่งที่เป็นข้อพึงระวังแล้วก็ต้องระวังเวลาที่กดการฮิวเป็นรูปเพชรเนี่ยนะครับถ้าไปกดแล้วปวชชี่อยู่ในนั้นน่ะมันปวชชี่มันจะได้ buff ด้วยนะเพราะฉะนั้นให้เอาปวชชี่ออกมาก่อนจะก่อนจะใช้งานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวปวชชี่ได้ buff attack ไปนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเรามาลองดู damage กันนะครับนี่นี่นี่เรามาดูว่าอ่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเอามาตีเนี่ยนะเราเอามาฟาด Sylvie นะ เอ่อ เราจะเห็นได้ว่ามันจะ นี่นะครับเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะร้อยสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดได้ไหมฮะอ่าแล้วก็ เนี่ยจะแตกอยู่ สองสาม ส่วนนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเราลองอ่า buff นี่มานะ นี่ครับจึ๊บนี่ห้าร้อยเจ็ดได้ buff attack นะฮะ แล้วก็นี่จึ๊บ นี่ฮะก็ จะเห็นได้ว่า ปึ๊บ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดใช่ไหมเห็นไหมฮะเป็นหนึ่งหนึ่งสามห้านะครับเอ้ยหนึ่งสามห้าห้าก็แรงขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วเราลองฟาดอันนี้ดูซิเห็นไหมเป็นเครื่องหมายตกใจที่ body ของ Sylvie เลยนะ ตายซะยอกอืม first strike นะ อันนี้ยังเหลืองหมดนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาฟีด้ามาฉีดสเปรย์สักนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับเนี่ยจึ๊บ อ่ะฟีด้าฉีดสเปรย์ก่อนแล้ว หนึ่งที ก่อนจะ อ่าให้น้องแคทเธอรีนช่วยยิงเอาตายเลย <laughs> มี re-attack ด้วย อ่าให้ตายเถอะ อ่าก็นี่นะครับผมอ่า สำหรับการ buff เพิ่มพลังนะครับก็มีประโยชน์กับการเล่น arena ด้วยทุกจริงๆดีทุกคอนเทนต์เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Blazer Rank S นะครับ นี่ฮะอืมก็เดี๋ยวผมยังต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะจะใกล้จะถึง rank rank สีทองแล้วนะครับได้โล่มาด้วยนะฮะ นะ Range Less นะก็โดน Leg Weapon Attack ลบสี่สิบเก้าไอ้ดีนะเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวของน้องเซเว่นนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวหุ่น Blazer นั่นเองเป็นไงบ้างทุกคนสำหรับอันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเมลิซ่าที่เป็นตัวนักบิน rank S อยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ดีกว่าด้วยนะครับก็ยินดีด้วยกับเพื่อนทุกคนนะที่ ได้เจ้าตัวคู่นี้มานะครับเอ้ยใช้งานดีมากใช้งานดีมากจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะฮะเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย